สวัสดีครับ ผมการจากช่องการ Ultra Anime คลิปนี้ก็ จะเป็นการพูดถึง ประเด็นที่น่าสนใจหลังจากดู อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟ มหาภัยสมคบคิด ทั้งเรื่อง เป้าหมายของ ทาทารัสที่ เปิดเผยออกมาแล้วนิดนึง แล้วก็ ปริศนาที่ยังไม่ ได้มีการ บอก ที่ยังไม่มีการเฉลยออกมา ใน ซีรีส์นี้ เป้าหมายของทาทารัส ที่เปิดเผยออกมาแล้ว นั่นก็คือ ต้องการ ดินแดนแห่งแสง เพื่อสร้างเป็น อาณาจักรThe Kingdom แห่งใหม่ ก็ตามที่พูดมาและ นั่นแหละครับ ตรงนี้ก็ น่าสนใจว่า ทำไม ทาทัสและ The Kingdom ถึงต้องการยึด ดินแดนแห่งแสงและ สร้างกองทัพขึ้นมา ผมเดาได้ว่า อย่างแรกคือ เพราะ อาณาจักรของตัวเองถูกรุกรานโดยอะไรสักอย่างเลยต้องย้ายถิ่นฐานมา แล้วมาเจอ ตาอุลตร้าพอดีแล้วเห็นว่าสวยดีเลยคิดจะยึดอย่างนั้นเหรอ แล้วสร้างกองกำลังไว้ต่อสู้กับพวกนั้นด้วยหรือเปล่า แปลว่า ถ้าเป็นไปตามข้อนี้ แปลว่ายังจะมีอะไรที่เหนือกว่า The Kingdom อีก เหรอ ส่วนอีกอย่างคือ เป็นแค่ เป็นการรุกราน เหมือนการล่าอาณานิคมอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เหมือนที่ในยุคก่อนๆที่มนุษย์ต่างดาวมา มาบุกโลกเพื่อ รุกราน แต่คราวนี้เป็นเผ่าพันธุ์อื่นที่มารุกราน เผ่าพันธุ์ Ultraman อย่างนั้นเหรอ แปลว่า สเกลพลังจะยิ่งมากกว่านี้อีกด้วยหรือเปล่า ข้อนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ และเพื่อเป้าหมายนั้น ทาทัสเลยจับตัว ยูเลียนไปเพื่อเป็นตัวประกันใช้ในการต่อรอง กับพวก Ultraman นะครับ ส่วนประเด็นที่ยังไม่ได้รับการเฉลย ใน ภาคนี้ก็ ตัวตนของเซต มาจากไหนกันแน่ ตอนนี้เรารู้แค่ว่า เป็นลูกบุญธรรมที่เอส รับมา เลี้ยงดูไว้ รับมาเลี้ยงดูไว้ ช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็ เหตุการณ์ของเบเรียลที่เปลี่ยนไป จากที่หลบ ลำแสงได้ กลายเป็น โดนแบบเฉียดๆและทำให้เกิดเป็น Devil Splinter ขึ้นก็ ตรงนี้ก็ยังไม่มีการเฉลยออกมา เงาปริศนาที่ โผล่มาในฉากสุดท้ายที่ถูก ขึงอยู่ในมิติของทาทารัส ก็ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ เป็น อุลตร้าแมนประจำปีนี้ด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือ ผมเดาว่าน่าจะเป็น ผู้ชายหรือว่าเพศชาย ดูจาก กล้ามตรงแขนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มีหน้าตาคล้ายเผ่าของเซเว่น ไม่มี Color Timer ถ้าเป็น Ultraman ประจำปีจริง จะกลายเป็นว่าเป็นพระเอกที่ ไม่มี Color Timer ที่หน้าอกในรอบหลายปีเลยนะครับ นับจากเซเว่นUSA เนี่ยมี Color Timer หรือเปล่านะ ผมเองก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ เรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือการ ที่ทิ้งปริศนาค้างคาเอาไว้นี่แหละครับ ไม่ปล่อยให้สุดในปีนี้ เพราะว่า คือมันก็มีข้อดีอยู่ที่ว่า จะได้ดูกันยาวๆหลายปี แต่ถ้าเกิด ปัญหาอะไรขึ้น อย่างเช่น ซีรีส์ในปีนี้ไม่ปัง เหมือนปีที่แล้ว ทำให้งบไม่พออะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมก็เป็นห่วงเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น ปริศนาต่างๆที่ค้างคาเอาไว้จะได้รับการเฉลยหรือเปล่า นี่แหละครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์ของเบเรียลที่เปลี่ยนไป อยากให้มีเหตุผล อธิบายที่ชัดเจนหน่อยนะครับ กลัวว่าจะออกมาแถๆเหมือนตอน เรบรอสอีก ก็เลยเป็นความกังวลเล็กน้อยของผม ก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับชวัส